สวัสดีครับ
อุปกรณ์ก่อสร้าง
มีเอฟ
ไม่ใช่
ซี ใจดีอีกแล้วนะครับผม
เอฟ ซี ใจดีนะ
ใช่
นะก็
นี่นะตั้งหน้าตั้งตารอใน
เอฟ ซี ใจดีนะ
เอฟ ซี
ก็ค่าอาหาร
ฮะ
เออ
สีสหาย
โอ้
ไอ้ยอวันนี้ผมอุตส่าห์
นึกว่านึกว่าจะห่อห่อข้าวแล้ว
ครับขอบคุณครับ
เตรียมเงินว่าจะไปซื้อกับข้าว
มีเงินเหรอ
โอ้โห
กิน
ไอ้ในเช้า
ห้า
เก็บไว้
นี่เลี้ยง
ร้อย
ก่อนเก็บ
อยู่เลย
อันนี้
ไว้ก่อน
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไว้ก่อนเนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดี
ก็
มี
โอนมาทั้งหมดหนึ่งพันห้าร้อยบาท
เจ
ครับ
นะคะ
โอ
ผม
แต่ว่าแยกแบบนี้นะ
สาธุ
แยกอะไรอีก
อันนี้ค่าอาหารทีมสีสหาย
ครับผม
อ๋
จ้า
โอ
นะ
อ้
ครับผม
แล้ว
แล้ว
อันนี้เดาเดาเดาว่าของใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมผมฮะ
อ่า
เดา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 
เอ้ามีของใครด้วยเหรอ ในโพธิโอ้ขอบคุณครับ
ก็แยก
ครับผม
เออ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ถือไว้เออ
เอาไม่ใช่อันนั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเจ้า
<laughs>
โอเค
เดาเดาว่าเป็นของใครห้าคนหกคนเนี่ย
ขอบคุณนะครับที่สั่งซื้อ
ของลุงนี้
ไม่ใช่เนาะ
เออ
นะคะ ก็เป็นของลุงนี้นะ
ครับ
อ้า
โอเค โอ
โอ้
ว
เอามาต่อยถือกล้องให้ลุงนี้หน่อย
้ นี่เลี้ยงเลยเลี้ยงเลยทีนี้เลี้ยงเลยวะ
เอาลุงนี่เดิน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 ไป
เรานะฮะดีใจด้วยนะครับ
เออ
นี่ค่ะ
อ่ามี
อ่ะ
ลุง
เอฟ ซี
ขอบคุณมากครับโอ้
นี้นะให้ลุงนี้นะ
โอเคนะครับผม
แจ๋ว
เอฟ ซี จากชลบุรีเอาอวยพรหน่อยหันไว้กล้องไป
ครับ อ่าอ่า
ก็
ขอให้
ฮะ
เอา
อะไร
ขอให้แบ่งกัน
<laughs>
ไอ้นี่ขอให้
พูดดังๆพูดดังๆ
ขอให้แบ่งกัน
<laughs>
ขอให้ เอฟ ซีร่ำรวย
เออ
อ่าอ่า
ขอให้ เอฟ ซี ร่ำรวย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เออ เออ
อ่าฮะ
ก็มีไอ้
อ่า
รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะนะคะก็ขอบคุณ
ครับสาธุครับผม
พูดไม่ออกนะเอฟ
นะคะที่เมตตาพวกเราเนาะ
ซี
ครับผม
อืม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาครับ ครับผม ก็เป็นเรื่องดีๆ
อันนี้ก็ห้าร้อย
ค่อยเป็นคนอวยพร
ก่อน
บาทนะเอฟซี
ค่อยเอาเองเนาะ
ก่อนเที่ยงครับผม
มอบเงินให้ทีม
นี่นะ
เงิน
งานสี่สหายแล้ว
เอฟ ซี
เงินส่วนนี้นะเราจะไปซื้อกับข้าวตอนเที่ยงนี้กิน
ก็ ให้ลุงนี้เนาะ
เอาเรา
ใช่
เพราะว่า
รวมกันไว้ถือไว้อ่ะ
ครับผม
เรา
จกอีกก่อน
เรา
เงินที่เราเหลือนะ
เรา
เออ
มีเงินค่ากับข้าวที่เราจะกินรวมกัน
โอเค
เดี๋ยวอันนี้นับนับโชว์กันเลยเนาะ
อืม
นับโชว์กันเลยว่าเรา
ว่าเราเหลือเท่าไหร่
โอ้เหลือเท่าไหร่ฮะ
เหลือค่ากับข้าวจักบาทนะ เอฟซี
นับนับนับ
อ่ะ
เออ
ทุกท่านนะ
นับนับนับ
อันนี้ก็ขอแจ้งไปเลยเนาะ
อืม
แจ้งเป็นทางการ
ว่าเรามีเงินค่ากับข้าว
ใช่
ที่เราจะเอามากินใน
อือฮึ
ในทีมงานของเรา
แต่ละวัน
ระหว่างระหว่างการทำงาน
ใน
ในระหว่างทำงาน
ในระหว่างการทำงานเรามีอยู่
ถูกต้อง
ห้าร้อยหกร้อย หกร้อยหกสิบ หกร้อยเจ็ดสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกร้อยเจ็ดสิบหก
เดี๋ยวมึงห่อข้าวพวกนี้
อ่า
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่
ยี่สิบห้าสตางค์
อันนั้นไม่ใช่อันนี้นะ
อ๋อยี่สิบห้าสตางค์ไม่ใช่เหรอ
เออ
เงินค่อย
อ่ะเรามีทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบหกยี่สิบห้าสตางค์วันนี้เราก็จะนำเงินตัวนี้ไปซื้อกับข้าวตอนเที่ยงกิน
อืม ครับผม
ครับผม
นะ อ่านี่ต้อง
ถ้ามันเหลือก็มื้อต่อไป
อันนี้ต้องประกาศว่าเรากิน วันนี้เสร็จมันเหลือเท่าไหร่ก็เอาไว้กินพรุ่งนี้
อืม
อืม
ใช่
พอหมดเงินจำนวนนี้แล้ว
เราก็กิน
ก็
อืม
ไข่กินเผือก
ขอแจ้งให้ทราบว่าให้ทุกคนนำเงินมา
ห่อ
ซื้อ
อืม
ข้าวมา
กับข้าวหรือไม่ก็ห่อกับข้าวมารวมกันกินเอา
อืม ครับผม
อือฮึ
เรามีเงินที่
เหลือเจ็ด
อืม
จะกินข้าวด้วยกัน
ครับ
ทั้งหมด
นะ
แค่นี้
เออแค่นี้
ทั้งหมดเท่านี้
เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ
ครับผม
น่าจะอีกประมาณสองสามวันเนาะ
โอเค
สองสามวันเอาไว้กินตอนเที่ยงน่าจะหมดนะฮะ
โอเค
ใช่
เพราะฉะนั้นก็อีกประมาณวันสองวันนี้ก็ให้เตรียมเงินมาซื้อกับข้าวกิน
อืม
นะออก
แจ้งมาเพื่อทราบ
แจ้ง
เพื่อ
โปรดทราบ
มาเพื่อทราบ
เออ
คร
นะมีอัยู่
บ
เตรียมตัวให้ถูกนะครับผมพี่น้อง
เท่านี้ ครับผม
ครับ ขอบคุณครับที่สั่งซื้อนะฮะ
ทีมงานเออ
นะอย่าไม่ไม่
เอ้ยยัง
เออ
ไม่ไม่ใช่ครับผม
ไม่เอาคนละอันเนาะ
พอมาต่อยเอ๊ะ
ขอบ
เออครับผม
ขอบคุณนะ เอฟ ซี จาก
ชลบุรี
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 คร
นะขอให้ท่าน
นะครับผม
ับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะหันไปทางซ้ายก็ขอให้เจอเงินหันไปทางขวาก็ขอให้เจอเงินนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น
นอน
นอน
นอนตื่น
ตื่น
ตื่น
ขอ
ขอให้
คอย
ให้ได้
ได้
ได้
เงิน
เงินแส
เงินแส
แส
น
น
น
ร่างกายแข็งแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงนะครับผมทั้ง
เบิ้งในแม่เขาอวยพรน่ะลุงมี
ครอบครัวนะครับผม
ครับผมนี่พ่อมาต่อยมี
นะ
โอ้เรื่องดีครับเรื่องดีนะครับผม
สอนลงอีกนะพี่น้องเบิ่งนี่แม่เพิ่นวะ
นี่ เอาไหม
ในในเรื่องดีก็มีเรื่องร้ายนะในเรื่องดีก็มีเรื่องร้ายเงินจะหมดแล้ว <laughs> ห่อข้าวมาเองนะครับพี่น้อง
เอาไหม โอ้โหนี่ละ อ่า ก็ดีใจเนาะ
ไป
โอเค
กับลุงนี้
ดีใจดีใจ
เที่ยงแล้ว
นะครับ
ครับผม
ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่าเรามีเงินแล้ว
นี่ครับผมอัปเดตแล้วครับพี่น้อง
เมื่อกี้ไม่มีเงินแล้วพากันเศร้านะเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะอีกไม่นานครับอีกไม่นานครับก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม
อันนี้ก่อนมาก่อนมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพูดหน่อย
ของคุณยายพรนะครับ
นะฮะ
แกก็จะได้บ้านที
เอ่อสังกะสีเนาะ
่
ยาว
พร้อมอยู่นะครับบ้านพร้อมอยู่นะครับผม
หกเมตรยี่สิบ ยี่สิบบาทเออยี่ยี่สิบเซน
ยี่สิบบาท
อ่า
เพราะว่าเรา
ตอนนี้แกก็นอนตรงศาลาของหมู่บ้านนะครับพี่น้อง
เลยมาด้านหน้าสิบเซนด้านหลังสิบเซนเนาะ
ก็จะเร่งทำให้เสร็จเร็วที่สุด
อันนี้ไม่เอาเข้าร่มบอก
กว้างนี่
เออฝนตกนะ
เราใช้เจ็ดแผ่น
เก็บของ
เจ็ดแผ่น
อืม
อ๋ออ่าแล้วก็ฝาเชอร่า
ตอนนี้คำนวณ
สิบแปดแผ่น
สั่งซื้อของครับ
อืม
อ่า
หลังก็ใหญ่พอสมควรนะครับพี่น้อง
คิดเด้อคิดเด้อสกรูยิงฝาเชอร่าหนึ่งกล่อง
อืม
เผื่อเผื่อมันเหลือเราก็เอาไปบ้านหลังอื่นเนาะ แล้วก็สังกะสีรอนเล็ก
อืม
อืม เดี๋ยวให้เขาคำนวณให้นะแต่ความยาวมันสองเมตรหกสิบเพราะพี่ผ่านจากพี่เอกกี้วัดดูแล้ว
อืม อืม อืม
เอ่อแล้วก็หน้าต่างสองบาน
ครับผม
อืม
ประตูหนึ่งบาน
อืม
ที่จะไปสั่งเนาะเดี๋ยวขาดเหลืออะไรบ้าง
อืม
คิดดิ
เชื้อราเชื้อราได้ยังเชื้อราครับผม
เชื้อราสิบแปดแผ่นพี่
โอเค
ได้ได้
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขายกับซื้อเอา <laughs> เออ
ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอกันก่อนว่าอะไรขาดเหลือค่อยวิ่งไปเอา
ใช่ใช่ใช่ วิ่งเนาะไม่ต้องขี่รถนะครับผม
โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะเดินทาง
อ่าห้ามขี่รถนะ
นะเราก็
โอเคนะ